เป็นไงฮะ นี่แค่คู่แรกนะฮะเนี่ย
คู่แรกนะคะมันสุดสวิงลิงโก้
คู่แรก โอ้โห คู่สองนี่จะเป็นใครฮะ
คู่สองนี่ระหว่างคุณทวัฒน์เมืองเถิน
คุณนำไพ อือหือ
จะพบกับน้องวิไลชัยปราการ
โอ้โห อันนี้มาซอซิ่งเหมือนกัน
นะ มาซอซิ่งเหมือนกันจะ
ครับผม
มันเสด็จเท่ากับคู่แรกไหมวันนี้จะมาในเรื่องอะไรเอ่ย
โอ้โห วันนี้มาในเรื่องแอวสาว เชิญครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ แม่ข่าวยังยวกเมื่อช่วงยังมามาละ ก็สวัสดีกับบรรดากมินรักผมมาจื้อกะทวันลายโดยเมืองเถินบัดใจบ่าวเท่าแต่เป็นบ่าวเกิดเมินลำปางเมืองเถินลายโดยแม่มอกไก่ผู้เจ้าเรามันมาแปลงใจเห็นนะเปิ้นว่ากามาซ่อนเวนมาป้าใส่เตนะเข้าตอกหันน้องวิไลมันข่าวอย่างกามาไข่ปอกถึงไข่วิทย์คืนกอกแปลงลูกสักสองสามคน
เอาสักเกิงโหลบ่เจ้า
เออไอ้ถึงมัก เปิ้นว่ากะนกน้อยมันอยู่บนปลายไม้กันว่าเฮาใครใดกะต้องใจลูกกงใครได้แฟนงามๆแบบนี้สักคนจะหึใส่ยกทรงจะแปลกนมตั้งตั้งปีไอเสมายังกูน้องตู่ดารานิทวัฒน์กับสาวจีเป็นที่ไข่งอมเข้าฟัน โอ้ยมันง่ายจะกินข้าวกับแป้งแต่เนี่ยเนี่ย เจ้า
มันเป็นนาบุญของน้องจัดแล้วบากากาดแก้วได้มาต้อยกันได้ตานตีนกาพาธานาแห่งกรรมมาปะคนงามทวัดหนึ่งเก่า
เห็นแล้ว
ซ้ำเป็นคนลำปางเมืองเถินแม่ห้ามสะเตือนกระเปิงใจแต่เราตัววิไลข้าเจ้าน้องเนาซ้ำอยู่หลายดอยชัยปราการ
จะไม่จุบ่าวเท่าเนอะเป็นไรเนอะ
มันเป็นนาบุญของวิไลน้องฮักบาตูมต่อสัตว์เฮามาปะใส่กันมาวันนี้เจอบ่าวรูปงานเป็นหน้าบุญเก่าหน้าบุญว่าอันปะกันครั้งนี้เป็นดีใครถามไอายจะงมจะซ้ำกะว่าไอายจะฟัน
ไม่อย่างมาหม้อน่ะ เปิ้ลตีกองอาปูจ้ามันก็ยังมีกันลูกมาตกกับเปิ้ลบายุบกะจามายุบกันเปิ้ลบากำกะจามากำก็ว่าไอ้กะทวัดจะเข้าก็นากางพามจะไปหาว่าไอ้นี่สะตาสะนาปะตอนตบมาปบใส่แม่กะนกมาเขาว่าบดบาฮักกะบดบาเมาว่าบดบาเอา ว่าตึงบ่าเมื่อไอ้ทวัดนี่เจอแมวพงว่าเขาว่าไก่จัดนามาตึงบันนายของเขา
ชอบเนาะ
จะเอาเผื่อนักดนตรีด้วยนะ ไอ้ทวัดกับอีน้องวิไลกับเมื่อใดกันจะเขาจะได้ใกล้ชิดไอ้ก็จะเล่นอย่างแม่นกกับปูติด ที่มันคุดคิดกินปุกกะตั้งบนก็จะยุ่มกะตั้งลุ่มก็จะถูจะเล่นแม่แมวตีหนูเอาลมออกหูตึงตึง ชอบก็ท่าไม่เนอะ
ปากกำใดมาไหลหากำฮักกะตุพระอยู่วัดยังม่วนแต่กองกับกองจะหลอนงัวควายตัวใดลงหนองหัวใจเจ้ามอนอุ่นใจกินน้ำกับยาโบดบ่เอากะน้องตึงบ่เอาโบดจะเอากะบ่เนาจะตาน้องวิไลจ้าเจียวแม่พงป่าจัดหน้าก็บ่เบื่อของเขา
เป็นแต่ว่าชอบเหมือนกันด้วยเนาะโอ้อย่างมาจับกูนะ อ่ะ
ก็ปากกำใดมาไล่หากำฮักตุพาอยู่วัดม่วนแต่กองกับกองจะหลอนวัวควายตัวใดลงหนองหัวใจเจ้ามอนอุ่นใจกินน้ำกับยาบอสจะเอาก็น้องตึงจะเอาแต่บอสบ่เอาน้องบ่เนาจะตา
อันละอันละ โอ้ มันอย่างมาเปลี่ยนใจโว้ยอ่ะเนี่ยนี่นะ เปิ้นว่าใดก็เมียดีก็เฮอเอาเมียเป็นแม่ก่อนว่าใดเมียแย่มันจ้างปลาชิบหายไอ้กะทวัดเป็นบ่าวบ้านไก่ตั้งอกตั้งใจได้มาจ่ามาอูไอ้ว่ากะปีเฮ้ยกะจะนี้เดินได้กะจะได้เขาเขาอย่างวิไลมาเป็นกู้ เหมือนกันบวชเป็นตูปูอุ่นใจกินละเข้าต้มสาวตั้ง
อย่างไอ้อุ่นใจใครได้น้องแล้วเนาะ
เหมือนกันนะ อ่ะโกงแซะโกงอ่ะโกงแซะโกงวะเกิดเป็นคงละวะไม่เคยรักใคร สักนี้จะขอรักแต่วิไล รักแล้วว่าพี่จะมาสู่ขอ มีนาก็เหมือนมีควายมีวัวก็เหมือนมีเกวียนเปิ้นว่าวัวเทียมเกวียนเขาเก่าห้องว่างัวล้อ
เจ๊ก็ห้องล้อเหมือนกันนะเนาะ
การโชว์เจ๊กก็ได้เนอะ
สีน้ำเงินเมื่อได้เอิ้นปากตักปันว่าตัวปีหักไออย่าดักเสียงคานก่อนมันดักไปตั้งเสียงปานฮือในฟังกะไปตั้งเสียงกองก่อนพอใจไอเขาเป็นจำน้องวิไลคำข้าจะข้ามเป็นคองก่อนพอใจไอเป็นหินแสะซ่อนไม่จะตอดหัววังหางวัง
จะต มันก็จึงได้เนาะจึงบ่รอดไปไหนเด้อด่า เชื่อ
แกงเห็ดหลุมใส่ปุ้มจะคานนายปิ้นน้ำข้าจะขามปิ้นป้านายปิ้นตองข้าจะขามปิ้นยานายปิ้นนาจะรับรองปิ้นเข่าตะสอนตบปบปอโนเขาแหล่งเมินแหล่งเมากะแหล่งเท่ากะแหล่งหาย
เฮาซอเจ๊กมันซอยองเฮ้ยมันถึงมายอมเขาแต่ ฮัลโหล my darling ฉันจะซิงกิ่งกะยอดยิงบ้านไก่ไอซีอยู่กะเลิบมาอยู่กะลำมาไปอยู่ตั้งสวยปากแต่ใจก็ไอก็เลยไข่อู้ ฮัลโหล my darling ฉันจะซิงกิ่งกะยอดยิงสีฟูอยากจะควงอยากจะควงแม่หนูแล้วก็บอกกับยูว่า go to with me
ตายละ ไออย่างมือยาวมือหวยนี่แหละ
ไปก่อน ฮัลโหลกับไมดาริงฉันจะซิงกิ่งกะยอดยิงบ้านไก่ไออย่างมาเต็มอกไออย่างมาเต็มใจเป็นดีให้ทำกะวิไลแน่นแน่นฮักเจ้าเจียงไม่กะเจียงให้กะลำมาปุนจะเอาอย่างปากจูนกะว่าอย่างโกนแงน
ให้ได้แตบแตบเจ้า
มันเน็บดีแหละ โอ้มันหูตันหาเบย เชื่อเชื่อ
I love you ก็บ่ได้ปินปอกก่อนว่า I no ลอกอยู่กับฝันสลายก่อน I love you แต่อยู่สบายใจอยู่จะ love I อย่างอีก็ได้
เห็นแล้ว
เฮาสองคนก็มาโดนใส่กันมาเต็มใจกาทวัดปีไทยจะเอาแฟนงามเป็นของหลักใดหลักแล้วจะไถ่ถุงสาบาย
หันหัวเป็นยาแก้อะ ได้ละสบายอ่ะ
ก็ I love you น้องบ่ได้ปิ้นปอกก่อนว่า I no ลอกอยู่ก็ฝันสลาย
แม่น
ก่อน I love you อันนี้บ่เป็นไรฝรั่งกับไทยมาเลิฟกันก็ได้ เฮาสองคนได้มาโดนใส่กันจะเลิฟไอทวัดวันวันปีไทย
งามไข่ใจขึ้นแต่โอ้ยแต่ ตั้งการประจำมาหงกันลองอาสันกับบ้านนั่นไล่กับไอ้กับไปกับแม่ไขว้กับบ้านน้าไม่กับม่วงก่อนนะพดนะเขากับดอนนะตันนะหิมสันนะป่าตองน้องวายกิ่วเล่บ้านแม่บ้านหนึ่งบ้านนะตาเดือเนื้อเราผ่าฟังมันก็มีตั้งหางลองคุมมาตาปงปีน้อยทวัดนิสมาแล้วตึงลงหดไปแผ่วตรงกงขนังขบานหัวรี
ไอ้อย่างเศร้าไก่ใจไก่ว่าเจ้า
แถวนี้มันเขียบนะ ปีไอ้กัดทวัดก็เลือกเมียเหลือขนาดกาดตำบลบ้านกาดมันยังบ่มีตัวกิน พดมาแผ่ แม่โจแม่ลิมทวัดใจจริงตึงบ่เปิ้งใจไผ่กับมันลักเปิ้งใจกาตัวน้องกะวิอะไรก่อนว่าจะได้นายจะตายวันใดจ้างมันเตอ ถ้าได้ข่าวข่าวจีนี่ยอมจ่าย
ขอฮือมันจริงกับเหมือนมากินขี้ไอไปซับปะลี่เหมือนกับมากินไข่ ฮือมันจริงกับข้าเขาสักลายจะไปขมตังไหนจะไปหวานตังนอก
โอ้โอ้แตกอ่ะ
จะไปสลิดแปลงหน้าแปลงตาไปสลิดมายากะหน้าเริ่มตาลอก ขออย่าได้ก็มีงอมีงอดขออย่าได้หวานนอกหอมใน
เอาอู้แต่อยู่ละ ปะเคยจุไผ่
ขอฮือมันจริงกับเหมือนมากินขี้ไอไปซับปะลี่เหมือนกับมากินไข่ขอฮือมันจริงกับน้องเขาสักลายปากตั้งในว่าใดก็ว่าอันอู้แล้วไอใจเขาบาดตามยังบ่งมบ่ซ้ำเอาสองเมืองเหล่านั้น
กลัวจุกะ ของม่วนมาต้องกลัว พี่น้อยถ้าวันนี้บาดใจลูกขาหมูตึงบ่เคยจุสาวน้อยที่ในบ่ว่ากันในจิตตึงบ่ว่ากันในใจน้องวิไลสู่จะไปว่าอันรับรองในใจของวิไลจะไปผิดเป็นในจิตกับวิไลจะไปสั้นนะ งัวมันบ่ปนจากต่างชูน้ำกาน้ำคะแนงว่าฮักเจ้าลำปาง
ขอมันเกิดมาคู่กันเนาะ
เปิ้นว่าของอากินนั้นล้ำกับอยู่ที่กับคนมักคนจะชอบมาฮักกันแล้วแต่ความจริงใจพี่น้อยทวัดปะอาศัยวิไล เปิ้งใจตัวนายน้องแก้วก้อนบะกินมันก็อยากก้อนบะปักมันก็ใจไอ้ขี้ขานไปใจอย่างหมูไอ้ใจเฮว เชื่อ
ก่อนว่าอู้กันก็ต้องอู้แน่นๆก็เหมือนเล็กจดแป้นจดบะแน่นจดแหมก่อนคิดใจจับไอ้สมัครเป็นแฟนกับแม่สีมอยแดงข้าก็ตึงไข่ได้
แต่ว่า
ต้มข้าวหมูจูเอาหลัวไม่เพาะปลูกบะแตงก็มาเหมาะเปื้อขี้ไก่ใบไม้ใบกวาวใบตันป่องไม้เป็นของกินแมงนูนแมงกอง
วันนี้ไอ้จะกินโชว์เด้อ ใบไม้บะกิน
ก่อนอู้กันก็ต้องอู้แน่นๆก็เหมือนเล็กจดแป้นจดปะแน่นจดแหมก่อนคิดใจจับจะสมัครเป็นแฟนแม่สีมอยแดงข้าก็ตึงใครได้เสาะมาหมดเจียงแสนเจียงหายไผ่บะเกิ่งกะลาเต้าบะนายปีไทย
สู้กับส ชอบมาเหมือนกันกะ
เจ้า
ตั้งห้วยขอกสำเมืองไอ้กะไปเลิงมาเสียงไปซอพักป่าเมียงแผ่ปงว่าเก่ากะงาแมงไอ้กะเขาว่าไปสอดพอกองแหกะกองเยงป่าแพะกะบะเปียงป่าตึงกะบะเต้าออกไปสอดลงคานลงวัง ขันนั่งเข้ากิ่วแลป่าเป้ากับพี่น้อยทาวัดนี่เตียวออกกะเตียวเขาบอกว่าไพ่บ่อเต้ากับเจ้าสาบานงาคือ ตำบลแม่วินไอ้กะไปตึงลงกับแม่มุดกะห้อยปงกะคอใต้กะคอเนื้อกะสะใบกะดองตุ้มกะสะบานงาเครือบ้านไตบ้านเหนือไอ้หาตึงบาดใด เปิ้งใจกะวิไลคนงามห้างจะแม่นตัวกรรมของทวัดปีไทย
เปิ้งใจมันตาใดเจ้า
เปิ้งใจที่มันข่าวยังยวกนะ
ไปดีไปงามอะยังหันกับข้าวข้างบะลกข้อคักห่อเหมือนกับผีห่อตังงามบะมีเต้าเม็ดผักชีเสาะหาตังดีบะมีเต้าเม็ดผักกาด ห่อขี้หูของข้ากะตึงหนาห่อขี้ตาข้าก็ป้อเด็ดขาดขี้ปุ่มก็หลำจะนั้นอาจฟาดห่อบะที่เหมือนดอยเจียงดาว
ไอ้บอกเอาไอ้จะเอา
จะอู้ไปหลายน้องจะอู้ไปนักอายเฮือปีฮักน้องบาเปิงกับกันข้าเจ้าเป็นสาวจ้าเจือกะดำข้าคนบ่างามเจ้าป่าว่าอันห่อตั้งหน้าก็เหมือนผีกุมพันห่อตั้งหลังเหมือนผีพามแหมนั้น
ไปบอกเอาไอ้จะเอานะโอ้ย
เอาคนเดียวเนาะ
ก็เมื่อเป็นกันละอ่อนงามแต่กะบะหายเมื่อมันใหญ่กะเปิงอกกะเปิงใจ งามมาเหลือนี้ตึงบะมีที่ในทุกอกกะถูกใจกะวิไลปีเนาะเก็บผักใส่สะเกวแง่ใส่กวยเก้าผมมาปันมวยแขนลุยลั่นป้องอูลิงลิงถามกันลองลองสู้เป็นมอหอมแล้วพี่จะเป็นน้ำข้า
ของคู่กันนะเจ้า
ของคู่กันแต่ สติสองคนนะว่าเฮาเป็นกระจ้างซอกกระจกเอาคือหาหักกะลักเอาคือหาหน่อยละอ่อนบ้านนี้เขาใครเขาเป้ยเขายังกะบะละกะยะขังกะยะขาวกะพี่น้อยกะทวัดมันบะเปิบมันบะเปล่าตีนมือมันบะเหนียวพอเอางวงจ้างหน่อย สู่จะไม่หลีกอ่ะ เชื่อ
ไปดีไปงามมันมีบ่าให้ห่อละไม้เหมือนกับไตเฮือโกนแกนต ตกวงนี้กะหนึ่งคนห่อหูดังเหมือนกับการใส่ล้อขี้ปุ่มค่ามันก็ตึงหนา ห่อขี้ตาของข้าก็ปอ ห่องอดต่อมันซ้ำซันก็วอพ่อเหมือนกันลงบ่ ได้
จะไปถล่มตัวขนาดนั้น เจ้า
น้ำเมืองเลิกข้ามบาเตอไก่ปัวควายสองตัวมันก็ซ้ำบาดีตัวหนึ่งมันเข้าไปสวนเข้าสาลีตัวหนึ่งมันควีไปตั้งสวนเข้าปังอีป้ออีแม่แปงข้ายังจานฟังไปไล่ควายงานเปิ้นแปงตึงฟังตึงเปล่า
อ๋อ มันแปลงถึงฟังแต่มันเลยเป็นอย่างอีเนาะ
เจ้า เจ้า
กะปีน้อยกะทวัดกะเขาว่ามันนะบานลอหัวเป็นจิกกะเป็นจอพอยังดอยปุ่มแปะว่าตัววิไลบากให้ติดนะบากให้แม่แสนตีบางงามคอนทวัดนะพี่เจ้าหัวอายกะลานพอยังแปลงพักปึกปากอายกะเปิกพอยังกำเงือกเต่าซ้ำมาไข่หัวเป็นเขี้ยวเศร้าเงือกกะเศร้าห้างยังพระเจ้าวัดหลวงเจริญธรรม
โอ้ยอย่างนี้ไปนี่ปอบบักกี้เบาเลย
มันบัดรอนะมันบัดรอนะ อายทวัดนะเขาว่ามันนะบัลลอกะวิอะไรมันนั่งพอแห้งจะใจจาง แสนตี้กะบดีบางงามมันเตียวตาเตียวตังแปงเอวกดกะลงงงปากมันกะแป๊บพอยังปากเป็ดหงตากะเหลือกมงมงอย่างจระเข้มันอยู่น้ำ
อันนี้จระเข้จะเข้าถ้ำไง
เช
ไปตีตัวลงเตอปะจงไปกวีเปิ้นว่างามเหลือนี้ข้าบ่เคยหันใน
ย
ก่อนว่างามเหลือไอเข้าไป ว่าเล่าลือช้าว่าเป็นใบซอนกงพ่อมาหมดต้องลุกตาแกไปแผ่วบ้านแม่หิวแลตาปง
ชอบมาหมดเนาะ
สันป่าตองแม่กุ้งตึงลงไผ่บะเกิ่งกันลาตัวจ้า
ไอ้ก็เรียกว่าไอ้ชอบคนเดียวอีกเป็นว่าสู่ก็ชอบเหมือนกัน
เหมือนกันเจ้า
อ่ะ
น้องวิไล ว่าไอ้นั้นเล่าตัวป้องเท่ากับงามเลือลายมาวันนี้ก็เปิงอกเปิงใจเจียงใหม่เจียงไฮ้ไผ่บะเกิงผู้เฝ้าหมู่บ่าวเจียงใหม่ในเวียงนักศึกษาไผ่บะเกิงกะลาไอ้ทวัดแต่เรา
อ่ะไปจุฮะเด้อไปจุกันเด้อ นับเป็นนานาบุญกะของเฮาอาจารย์แล้ว ที่เฮาสองคนได้ปะกันเป็นนานากะบุญเก่ากะเป็นนานากะบุญหลังลามาปะกะคนงามกะวิไลกะตีนี่ปะกะซอนต้มมาปมใส่เมกะนกเขาไอตึงจะเอาที่มันขาวๆแบบนี้ พ่อหน้าอกมันใช้อย่างน้อยบาลินจีเป็นดีไข่วิทย์ก็คืนขี่คืนยอง
อดใจบ่ได้แล้วบ่
กะคอกะส่งมาตึงแม่กะตึงปอกะตีได้มาพอสองคนเหมือนกันตีได้มากอยวิไลคนงามรัฐวัฒน์กะลำปางได้มาซอทองเปิ้ลห้องซอสิ่งและเป็นซอกะสมัยกะทวัฒน์วิไลว่าจะขอยอบยาง
สิบนิ้วยกมือขึ้นสาและจะขอสุมาเอาอาเหมือนกันที่ท่านได้ปากันมาได้ฟังวิไลคำขอไว้น้อมกราบ กำสอกะมันผิดตัดในกะบางทีมันยะกะมันพังมันพลาดขอผู้รู้และก็ขอนักปราชญ์ก็อย่าได้ประมาทดูแควน กำซอนี้ก็ซ้ำเป็นซอซิ่ง วันนี้บ่ฮือได้กินแหนง ฟังแล้วมันบ่ได้เคลือบแคลงจะไปกินแหนงกันในใจนะเจ้า สิบนิ้วจะยกมือขึ้นสาไว้พี่น้องเอาอาขอสุมาแต่เรา
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนักๆครับ
ขอบคุณนะนะเจ้า
ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือคู่ที่สองของซอซิ่งเฉพาะกิจ
ใช่แล้ว นั่นนะสิ
แม่สุดยอดไหมฮะ
สุดยอดจริงๆ
สุดยอดนะครับ
คู่ที่สองทวัฒน์เมืองเถินและก็น้องวิไลชัยปราการค่ะ
ครับผม อื้อหือ ครับผมและนี่ก็คือสุดยอดซอซิ่งนะฮะนี่คือซอซิ่งเฉพาะกิจที่
ค่ะ
พี เอ็น Entertainment นะครับสร้างสรรค์ศิลปินที่มีคุณภาพนะครับให้กับพี่น้องชาวเหนือว่างั้นเถอะแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมของภาคเหนือก็ก็ว่าได้นะครับคือซอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซอซิ่งเป็นศิลปะล้านนานะที่เรารู้จักกันมานานนานนะเอาละค่ะ
นะครับ ใช่ ครับผม ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้เรามีศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่บุษบาล้านนานะครับ
ค่ะ
จะมาสองเพลงใช่ไหมประมาณ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงพบกับพี่บุษบาล้านนาเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
นะเจ้าแล้วก็ สวัสดีนะเจ้าท่านผู้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตัวเองนะเจ้าวันนี้บุษบาล้านนาก็ได้มีโอกาสนะเจ้าได้มาบันทึกเทปกับไอ้ขวัญเมืองนะเจ้าคนบ่ฮู้ฟ้านะเจ้า เอามาฮับฟังเพลงที่สองดีกว่านะเจ้าชื่อว่าเพลงยกโทษฮื้อผัวนะเจ้าหรือว่ายกโทษฮื้อสามีนะเจ้า